บทสาธยายเรื่อง ภิกขุสูตรที่หนึ่ง นิยามแห่งพรหมจรรย์ และจุดหมายปลายทาง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค มัคคสังยุต ในย่อหน้าที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เจริญพร ญาติโยม ทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาภิกขุสูตรที่หนึ่ง เป็นพระสูตรที่หก ในอวิชชาวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้เป็นบทสนทนาสั้นๆ แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการวางรากฐานความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราใช้กันบ่อยที่สุดคำหนึ่ง คือ พรหมจรรย์ เรื่องราวเกิดขึ้นณพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค หลังจากถวายบังคมและนั่งณที่สมควรแล้ว ท่านได้กราบทูลถามปัญหาพื้นฐานสองข้อว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่า พรหมจรรย์พรหมจรรย์ดังนี้ กะตะมังนุโขพันเต พรหมจริยัง แปลว่า พรหมจรรย์เป็นไฉนหรือคืออะไรหนอ กะตะมัง พรหมจริยปริโยสานัง แปลว่าที่สุดแห่งพรหมจรรย์หรือเป้าหมายปลายทางของพรหมจรรย์เป็นไฉนพระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาว่า ดูก่อนภิกษุ อะยะเมวะโข ภิกขุอริโย อัตถังคิโก มัคโคพรหมจริยัง แปลว่า อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดนี้แล เป็นพรหมจรรย์ ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ส่วนคำถามที่สอง พระองค์ตรัสตอบว่า โยโขภิกขุ ราคัคคิโย โทสัคคโย โมหัคคโย อิทังพรหมจริยปริโยสานัง แปลว่า ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ และความสิ้นโมหะ นี้แล เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ความหมายที่แท้จริงของพรหมจรรย์ คนทั่วไปมักเข้าใจว่า พรหมจรรย์หมายถึง การถือบวชหรือการงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว แต่ในทางปรมัตถ์ พระพุทธองค์ทรงนิยามว่า พรหมจรรย์คืออริยมรรคมีองค์แปด นั่นหมายความว่า ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส หากกำลังเจริญมรรค มีความเห็นชอบ มีสติ มีสมาธิ ผู้นั้นชื่อว่ากำลังประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในขณะนั้น พรหมจรรย์จึงไม่ได้อยู่ที่รูปแบบภายนอก แต่อยู่ที่การปฏิบัติภายในจิตใจ สอง เป้าหมายคือความสิ้นไป ที่สุดหรือปริโยสานของพรหมจรรย์ไม่ใช่การได้ไปเกิดเป็นพรหมหรือเทวดา ไม่ใช่การได้ฌานสมาบัติ แต่คือความสิ้นไปของกิเลสสามตัวหลักคือ ราคะ โทสะ และโมหะ เมื่อกิเลสเหล่านี้สิ้นไปแล้ว พรหมจรรย์ก็ชื่อว่าจบลง กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรต้องทำยิ่งไปกว่านี้อีก สาม มรรคคือตัวพรหมจรรย์ นิพพานคือผล พระสูตรนี้แยกแยะให้เห็นชัดเจนระหว่างเหตุและผล อริยมรรคแปดคือตัวการกระทำหรือตัวพรหมจรรย์ที่เราต้องประพฤติปฏิบัติ ความสิ้นราคะ โทสะ โมหะ หรือนิพพาน คือผลลัพธ์หรือจุดหมายปลายทางที่เราจะได้รับ ถ้าเราเดินตามมรรคพรหมจรรย์อย่างถูกต้องและต่อเนื่อง เราก็จะไปถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้อย่างแน่นอน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร